Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดย Yamaha Fino 125 ยาสีฟัน Systema Advanced Charcoal
ค่อยๆเดินมานะคะ ถึงมันจะดูหวาดเสียวแต่มันก็แข็งแรงอยู่นะคะ
หวาดเสียวหวาดเสียวครับแต่ผมว่ามันก็ดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ
พยายามอย่ามองด้านล่างค่ะ ให้มองด้านบน
นี่ครับมองข้างบน
ค่ะ
มองบนไว้มองข้างบนไว้
มองยอดไม้ มองนก มองอะไรก็ได้ค่ะ มองกระรอกก็ได้
นกยอดไม้นกยอดไม้นกไม้นกยอดไม้นกค่อยๆค่อยๆค่อยๆไต่ไปพี่
ค่ะ
โอ เค
โอเคนะคะ
ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ละโอเคไปได้
<laughs> โอเคงั้นไปกันต่อนะคะ
ถ้าหล่นก็หล่นด้วยกันแหละพี่
<laughs>
ผมเอาพี่ลงไปด้วยแน่นอนอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ชินแล้ว ชินแล้วเดี๋ยวนี้ชินแล้ว
ชินแล้วชินแล้วคืออะไรหล่นบ่อยเหรอ
<laughs> ไม่ คือเดินชินแล้วไม่กลัวแล้ว <laughs>
ไม่ใช่นะ โอเค โอ้
ไว้มือได้
เฮ้ยทำไมมันโยกทำไมมันโยกทำไมมันโยก
มันเป็นสะพานสลิงไงคะ
โอเคโอเค
ค่ะ
นี่ชั้นนี้ชั้นไหนครับเนี่ย
อยู่ที่ความสูง 15 เมตรค่ะ ก็จะเป็นชั้นกลางเรือนยอดไม้ค่ะ ต้นไม้ก็จะมี3ระดับนะคะ ระดับล่าง ระดับกลาง ก็ระดับสูงอะค่ะ ชั้นเรือนยอดไม้ ระดับกลางก็จะศึกษาเกี่ยวกับการออกดอกออกผลนะคะ
นี่มีสูงกว่านี้อีก
ค่ะ มีสูงกว่านี้อีก ก็ระดับเรือนยอดไม้เลยค่ะ
เราจะได้เห็นสัตว์ใช่ไหมครับถ้าไปสูงกว่านี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ยไปเลยครับ
ค่ะ พร้อมนะคะ
มองบนไว้มองบนไว้
ค่ะ
มองบนไว้ให้มองล่าง โอ้ นี่คือชั้นบนสุดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
แล้วก็อัดเดินตาม นี่ก็ชั้นสูงสุดละ
โอ้โหโคตรสูงเลยอะ ระวังระวังระวังหัวนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ หนูเตี้ย <laughs>
โอเค เฮ้ยสวยจริงอะโอ้โห ขึ้นมาตรงนี้ถือว่าแบบได้มาเจอวิวสวยจริงๆ ต้องชนะความกลัวตัวเองด้วย แล้วก็ขึ้นมาเจอวิวสวยได้มาเห็นสัมผัสถึงแบบวิถีชีวิตของสัตว์ป่าด้วย
ค่ะ
เช่นนกกระรอก
ค่ะแล้วก็ชั้นนี้ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อีกอย่างหนึ่งเขาศึกษาการออกดอกออกผลค่ะ
เพราะว่าต้นที่มันออกดอกมันอยู่สูงๆอะไรอย่างเงี้ยต้องขึ้นมาศึกษาบนนี้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็พวกสัตว์ พวกแมลงแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
เห็นตรงนั้นไหมคะ มีแมลงตอมดอกไม้อยู่อะค่ะ
โอ้ยอดมันตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวสีดำค่ะ แมลงภู่ค่ะ
อืมแต่ผมว่าวิวสวยนะวิว
ตรงนู้นก็จะเป็นจุดเด่นของที่นี่เหมือนกันนะคะ ชั้นนี้ก็จะเป็นต้นตะเคียนทอง
โอ้ยตรงนู้นเลยต้นตะเคียนทอง
ค่ะ สูงสุด ชั้นนี้ก็จะอยู่ที่ระดับ 18 เมตรนะคะ
ครับ
เป็นชั้นเรือนยอดไม้เลยค่ะ
ชั้นเรือนยอดไม้เลยนี่ผมรู้สึกว่าเรือนยอดไม้มันจะโยกเยกด้วยนะ
ค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกของเราอะค่ะ
อ๋อความรู้สึกของคนกำลังจะเมาความสูง
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> โหดร้ายมาก
ชั้นนี้ก็นักท่องเที่ยวชอบมาดูนกอะไรแบบนี้ค่ะ
คนก็ชอบมาถ่ายรูปกันอยู่บนนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะสีสันมันสวยงามมากเลยนะแล้วถ่ายออกไป
ใช่ค่ะ
แนท แนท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 
อะไรหรอ
แนท พี่เต้ยส่งวิดีโอมาดูดิ วิดีโออะไรเนี่ย
ไหน
สวัสดี ตอนนี้พี่อยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่าย มาทำอะไรใช่ไหม ปกติเขาจะศึกษาแบบ พันธุ์ธรรมชาติอะไรเงี้ยอยู่ตามด้านล่าง แต่ที่นี่เขาพิเศษมากเลย คือเขาทำสะพานให้เดินศึกษาตามบนยอดไม้ คือเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของสัตว์ที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ เช่นพวกนก แมลงที่มาบินตอมเกสรอะไรเงี้ย คือเขาทำแบบศึกษาแบบดีมากเลยเหมาะมากและที่สำคัญวิวสวยมากเลย ลองดูสิ เห็นไหม สูงด้วยนะ ความสูงสูงสุดอยู่ที่ 18 เมตร บอกเลยว่าถ้าใครใจไม่ถึงนะ ขาสั่นแน่ๆนอนเลย นี่พี่เดินสบายมากเลย จะบอกให้เดินสบายแบบโอ้โหเดินแบบผ่าน
ไม่กลัวอะไรล่ะหน้าซีดจะน่ะ
สวยงามได้แบบสบายๆเลย พี่ว่าแนทต้องชอบแน่ๆนอนเลย เดี๋ยวพี่เสร็จเนี่ยพี่จะเข้าไปในเมืองต่อ เดี๋ยวถ้าพี่ไปในเมืองแล้วพี่เสร็จเร็ว เดี๋ยวพี่จะตามพี่ก่อนนะ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คนนี้นี่เขาของจริงๆนะเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยข้อมูลเขาแน่นตลอดเลยฮะ
อืม
อืม
สถานที่แปลกดีเนาะ
อืม
น่าไปจัง
ใช่
เราสองคนรีบไปกันดีไหมเดี๋ยวจะได้ไปอัดคลิปวิดีโอส่งให้พี่เต้ยดูบ้าง
ใช่เราไปให้เขาอิจฉากันบ้างดีกว่าไหม
อืม
ไปถ้างั้น เราไปทางไหนก่อน
ไปทางไหนอ่ะ
ทางนู้นทางนู้นทางนู้นไป ไงครับมิตรหายเศร้าหรือยัง นี่ดูดิ จะว่าไปที่นี่ก็สวยมากๆเหมือนกันนะเกาะมุกเนี่ย
จริง เหมือนอยู่สวรรค์เลยเนาะ ถ่ายรูปไหม
อืม นี่แสดงว่าสวยจนลืมเศร้าเลยนะเด้
ไม่หรอก เซลฟี่กันสักรูปไหมนนท์
ได้เลย ได้ไหมอ่ะ
ได้
อ่า ไม่มีอะไรมีความสุขเท่าการได้ทิ้งตัวลงนอนกลิ้งไปกลิ้งมาบนเตียงนุ่มๆอย่างนี้อีกแล้ว เตียงจ๋า นิ่มจังเลยอ่ะ
นนท์นนท์
โอ้ย
นนท์ นนท์
อะไร
ไปปั่นจักรยานกัน
โอ้ healthy ไปอีก
ไปปั่นจักรยานกัน เผื่อจะมีข้อมูลไว้ทำรายงานด้วย ไปปั่นจักรยานกัน
อีกแล้วนะ ไม่มีพี่เต้ยนี่นะไม่มีเลยนะพี่เต้ยคะเต้ยขา
อะไร
ไปไหน
ไปปั่นจักรยานกันไปดูรอบๆเกาะมุกเลย
ไหนอะ
สีดำเข้ากับสีผิว
ได้ แล้วแฮนด์อยู่ตรงไหนเนี่ย
แฮนด์อยู่ตรงนี้นนท์
อ๋อคุยนี่เร็วนะเนี่ยเร็วขึ้นนะเนี่ยเราอ่ะโอ้
นนท์ขับนำเลยนะ
จ้า
ไปเลย
ไป
รอด้วยนนท์
มาแล้ว
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota
เร็ว เป็นอะไร โห